สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านบอยนะครับ กินไปสไตล์ลี เลยลีเดอร์วันนี้จะพาไปกินแหนมเนือง ที่ร้านวีทีแหนมเนืองนะ ที่เชียงใหม่อยู่ติดลำตะปิงเลย โอ้ยกูตะโกนทำไมกูแสบคอ นะครับ ข้างในนี่ฮะนี่เริ่มจากนี่เลยดีกว่า นี่เริ่มจากบนลงล่างนะฮะพื้นที่นี่ก็กว้างขวางนะครับร้านนี่สะอาดสะอ้านเลยฮะโอ้โหพนักงานมึงจะเยอะไปไหน พนักงานเยอะมากๆพนักงานเยอะมากๆนะครับผมร้านนี้ฮะเปิดมานานแล้วฮะ บอกเลยนะครับโอ้แหนมเนืองที่นี่เขาอร่อยเลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงนะครับโอ้เนี่ยข้างนอกก็บรรยากาศนะครับ ติดริมน้ำปิงเลยนะฮะผมมานั่งชั้นสองฮะเพราะวันไปเนี่ยโอ้โห ร้อนก็ร้อนนะฮะแล้วก็ผักเผือกนะแหนมเนืองนี่ฮะต้องทานกับผักครับเน้นผักนะฮะไม่มีแผ่นแป้งนะครับผมแล้วก็สั่งย้อมมากินนะจะจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้แล้วฮะคลิปนี้ถ่ายหลายวันแล้วครับเป็นอาทิตย์ไม่ได้เอาลงฮะแล้วก็น้ำจิ้มแหนมเนืองนะก็น้ำจิ้มต่างๆนะก็ใส่ถั่วมาจะออกรสหวานๆนะครับผมหวานนำมาฮะผมน้ำจิ้มนะครับแล้วก็มีพริกอ่าคล้ายพริกส้มนะฮะที่เขาปั่นละเอียดนะครับผมก็ใส่เติมลงไปนะครับผมอ่า วันนี้ก็ สั่งมาสามอย่างครับผมก็เป็นแบบผักๆหมดเลยฮะอันเนี้ยเอ้ยจำชื่อไม่ได้ขอโทษจริงๆอ่ะข้างในอ่ะมันเป็นไส้ผักแล้วกันอ่ะแล้วห่อด้วยแป้งเนี่ยฮะเป็นผักเลยอ่ะเป็นแบบเป็นผักๆเลยนะฮะยอมันยอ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 อะไรสักอย่างจำไม่ได้จริงๆถ้าใครไปก็ไปสั่งแล้วกันดูหน้าตามันอย่างเงี้ยยอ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 ยูเยะอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วฮะนี่ก็โอ้ช่วงนี้ฮะวัคซีนยังไม่ได้ฉีดฮะแดกผักก่อนฮะแดกผักเยอะๆครับผม <laughs> แดกผักแดกผักก่อนนะวัคซีนยังไม่ได้ฉีดครับผมนะฮะแล้วก็โอ้ใส่น้ำจิ้มเข้าไปนะก็ผงประกาศโรยเข้าไปมีเครื่องนะฮะเครื่องอ่ะมีกระเทียมมีกล้วยฮะกล้วยดิบนะครับแล้วก็มีมะเฟืองมะไฟลำไยโอ้ย ยัดเข้าไปแม่งเลยครับผมแดกเข้าไปโอ้ยแดกเข้าไปเอ๊ะทำไมหน้าทำไมหน้าผมนี่มันแบบเพิ่งตื่นเลยฮะอันนี้มันทุ่มสองทุ่มนะครับหัวเหอฟูเลยฮะโอ้ยกินเต็มปากเลยครับโอ้ยมือใครทำไมมันอวบมันอวบอ้วนกันนะ มือใครวะเนี่ยนะฮะนี่ก็สั่งอ่าอะไรกัน ภาษาอ่าชื่อยวนจำไม่ได้ก็คืออ่าบับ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 ข้าวเกรียบปากหม้อข้าวเกรียบปากหม้อโอ้ยอร่อยฮะคือวีทีนะฮะไปทานทีไรเนี่ยไม่ค่อยผิดหวังเท่าไหร่นะครับผมว่ารสชาตินี่เขามาตรฐานอยู่นะฮะความสะอาดสะอ้านนะฮะพนักงานเยอะฮะ นะครับผมก็โอเคฮะก็อร่อยดีครับก็ใคร นะฮะไม่เคยทานนะอ่าอาหารเวียดนามนะครับ นะก็ลองดูฮะนี่เขาเรียกแหนมเนือง แหนมเนืองนะฮะก็เป็นหมูก้อนๆนะฮะแล้วก็ทานกับผักนะครับผักเขาก็ให้มาแล้วก็ห่อแล้วก็อยากกินแบบไหนแดกสไตล์ไหนก็เอาเลยฮะก็ตัวก็ห่อใส่น้ำจิ้มก็ยัดเข้าปากเคี้ยวก็ไปเกลือลงท้องนะฮะผมก็เน้นผักครับผมช่วงนี้ฮะก็ ต้านโควิดครับผมวัคซีนนะฮะยังไม่ได้ฉีดครับใครได้ฉีดก็ ก็ดีฮะฉีดฉีดกันไปครับวัคซีนครับก็จะจะประตูแหวกจะประตูหกแหวกฉีด อะไรก็จะฉีดแม่งไปเถอะฮะนะครับผมเพราะว่ารัฐรัฐท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขก็บอกว่าวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือการใส่แมสนะฮะแล้วล้างมือบ่อย รายการอาหารเพิ่งไปเข้าการเมืองได้ยังไงว้ายมาโถ ไม่เอาสิโอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะกับหลานบอยนะฮะกินไปสไตล์ลีนะฮะตอนนี้ผู้ติดตามเยอะมากยี่สิบห้าโอ้ยช่วยช่วยกูหน่อยช่วยกูกดติดตามหน่อยกูแสบคอ นะครับผมจะจะบอกเลยว่าเดี๋ยวจะตั้งใจถ่ายเลยจะไปกินที่ไหนจะถ่ายมาให้ดู เข้าใจไหมมาช่วยติดตามกันหน่อยกดไลค์กดไลค์กดไลค์แล้วก็กดติดตามที่ติดตาม ช่วยกันหน่อยโอเคนะนี่ก็ใครอยากไปกินแหนมเนืองใครอยากกินอะไรมาเม้นกันมาเม้นกันในยาคนพาไปกินที่ไหนในเชียงใหม่ตอนนี้อยู่เชียงใหม่ นะครับผมโอเคนะ กูไปหาน้ำแจกก่อนกูแสบคอ กด กดติดตามกูด้วยกูจะตายแล้วโอเคแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับกดติดตามกันด้วยนะครับใน TikTok นะครับ YouTube YouTube โอ้ยกูมีทุกช่องกดตามกูด้วยแค่นี้นะครับโอ้ยขอแดกอีกคำก่อนปากเปลือกไม่ใส่แดกแม่งแต่แป้งแป้งมันแดก ว้ายเหี้ยแดกลงคำว้ายว้ายแรมงอมงอมงอม อร่อยแว่ผักตามแรมพวกไอ้ตัวไอ้เหี้ยกูไดโนเสาร์ตัวเหี้ยอะไรมาแดกผักวะ โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ